สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Palm Bicycle Channel ครับ ที่อยู่ตรงหน้านี้คล้ายๆกับเสือหมอบ แต่ว่าไม่ใช่เสือหมอบนะ เพราะว่าตัวนี้คือ cyclocross จาก Force รุ่น G-carbon จะมีอะไรแตกต่างจะมีอะไรที่น่าสนใจคลิปนี้มีคำตอบครับ ครับผมก่อนหน้านี้ผมก็ได้เจอกับคำถามมากมายนะสำหรับตัวนี้นะตัว Force G-carbon นะครับผมเพราะว่ามันคล้ายๆกับสิ่งที่ผมขายอยู่ เนื่องจากอะไรมันจะเป็น Retrospect ต่างๆ เพราะฉะนั้นผมได้เจอกับคันนี้มาบ่อยมาก แต่ว่ายังไม่มีโอกาสรีวิวสักทีครับ จนผมได้เจอลูกค้ามาสั่งที่ร้านผมจนได้ตัว Force G-carbon ตัวนี้คำถามที่ผมเจอบ่อยๆก็คือว่าผมซื้อไปแล้วทำไมผมถึงปั่นเป็นเสือหมอบตามเสือหมอบกับเพื่อนๆไม่ได้ แน่นอนครับตัวนี้ไม่ใช่เสือหมอบตัวนี้มันคือ cyclocross ถ้าเราคุยกันง่ายๆก็คือตัวเนี้ยมันคือเสือหมอบสายลุยมากกว่า มันจะไม่เร็วเท่าเสือหมอบ องศา geometry จะทำไม่เหมือนเสือหมอบนะครับ แต่ว่ามันสามารถลุยได้แล้วก็ไปได้เร็วกว่าเสือภูเขานะครับ เพราะฉะนั้นมันอยู่กึ่งๆ ระหว่างเสือหมอบกับเสือภูเขา เพราะฉะนั้นก็คือ cyclocross หรือว่า gravel เป็นเสือหมอบสายลุยนะครับ ผมขออธิบายให้เข้าใจก่อน แล้วก็คำถามหลาย ๆคำถามนะว่ามันทำยังไงได้บ้างแต่งยังไงได้บ้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะค่อย ๆ พูดเป็นรายชิ้นไปว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างตั้งแต่ข้างล่างสุดยันข้างบนสุดตามสไตล์ปาล์มไบไซเคิลนะครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มต้นกันที่ยางกันเลยดีกว่า ยางตัวเนี้ยที่ได้ไปนะครับ ก็คือยางจาก Innova Pro จุดเด่นของตัวเนี้ยก็คือมันจะเป็นขอบสองสีแบบนี้นะครับผมทางบ้านผมเรียกว่าขอบแก้ว ซึ่งมันจะทำให้รถสีดำสนิทแบบนี้ หรือรถสีที่มันเป็นสีเดียวนะครับ เด่นขึ้นมาโดยการใช้ยางของสองสีแบบนี้นะครับผมเป็นเทรนด์แล้วก็ฮิตมากเลยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แบบนี้ ยางตัวนี้ที่ได้มาก็จะมีขนาดอยู่ที่ เจ็ดร้อยคูณสี่สิบ ซี นะครับผมหรือถ้าเราไปเทียบกับเสือภูเขาคร่าวๆนะครับผมไม่เป๊ะนะ จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้าคูณหนึ่งจุดห้า นะครับ แล้วก็หน้ายางของมันเนี่ยก็จะเป็นค่อนข้างเป็นสายลุยละ สามารถปั่นตรงถนนเรียบได้แล้วตรงขอบๆข้างๆนี้ก็จะมีที่กริปให้กับโคลนอะไรต่างๆนะครับผมสำหรับของมันโดยเฉพาะเลยเพราะว่ามันเป็นเสือหมอบสายลุยนะ ต่อมามาดูด้านขอบครับ ด้านขอบตัวเนี้ยคุ้นหน้าคุ้นตากันมากเลย เพราะว่ามันมาจาก Retrospect อ่าผมขายตัว Twitter เยอะมากเลย มันก็จะมากับ Retrospect เหมือนกันนะครับผม เพราะฉะนั้นล้อคู่นี้ผมค่อนข้าง มีประสบการณ์กับมันเยอะนะครับ ตัวขอบสูงเนี่ยก็จะเป็นอลูมิเนียมสูงอยู่ที่ สามสิบหก มิลนะครับผม แล้วก็ความกว้างจะอยู่ที่ สิบเก้า เพราะฉะนั้นตัวที่ติดมากับตัว Twitter ต่างๆเนี่ยมันก็ใช้ล้อตัวนี้เหมือนกันนะครับผม เพราะฉะนั้นผมก็ยังหาอะไรได้ทั่วไปเหลือเฟือนะ แต่ว่าล้อของมันเนี่ยให้มาเป็นแบริ่งค่อนข้างลื่นมากเลยนะครับผมด้านหน้า นะครับเบรกติดนิดหน่อยแล้วก็ด้านหลังฟังเสียงกันนะ ค่อนข้างละเอียดเลยใช่ไหมครับผมล้อ Retrospect เขาก็ทำมานานแล้วนะครับผมมีประสบการณ์ทำตัวด้านดุมเนี่ยมันก็จะไม่ใช่เป็นของเสือหมอบละมันจะเป็นของเสือ หมอบดิสเบรกนะครับเพราะว่าแกนของมันเนี่ยจะได้เป็นแกน สิบสอง ด้านหน้าจะกว้าง หนึ่งร้อย แกนจะใหญ่ สิบสอง มิลแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นแกน สิบสอง เหมือนกันกว้าง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะครับเพราะฉะนั้นหลายคนอาจจะถามผมว่างั้นผมอยากจะลุยๆเลยผมใช้ของเสือภูเขาได้ไหมคำตอบคือไม่ได้เพราะว่าเสือภูเขาเนี่ยด้านหน้าจะกว้าง อ่าหนึ่งร้อยเหมือนกันแต่ว่าแกนมันจะเป็นแกน สิบห้า นะครับแต่ว่าคำถามหลายๆคนก็คือบอกว่าผมสามารถไปแต่งของเสือหมอบได้ไหมคำตอบคือได้เสือหมอบดิสเบรกนะครับสามารถซื้อของยี่ห้ออะไรใส่มาแต่งกับคันนี้ได้เลย ต่อมาคือด้านชุดขับเคลื่อนครับด้านชุดขับเคลื่อนตรงนี้คงคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วเพราะว่าผมเคยรีวิวไปเยอะมากก็คือตัวชุดเกียร์จาก Retrospect ถ้าใครสงสัยว่ามันต่างไงกับ หนึ่งศูนย์ห้า นะครับผมกดคลิกด้านบนดูได้เลยนะครับผมผมเทียบทุกชิ้นกับ หนึ่งศูนย์ห้า ไว้หมดแล้ว ตัวเนี่ยที่ได้ไปจะเป็นเกียร์ของเสือหมอบนะครับ shifter สับจานตีนผีอะไรต่างๆเป็นของ Retrospect หมดจะมีขนาดสองใบอยู่ด้านหน้าแล้วก็ สิบเอ็ด อยู่ด้านหลัง ครับ shifter ก็สามารถเข้าได้คล้ายๆของตัว SRAM นะครับเพราะว่ามันใช้คลิกเดียวนะครับขึ้นก็คือไกลหน่อยลงก็คือลงมานิดเดียวนะครับข้างหน้าก็จะเหมือนกันคล้ายๆกันแล้วก็จานตรงนี้ที่ได้ไปก็เป็นของ Retrospect จะเป็นกะโหลกกวงเรียบร้อยมีขนาดอยู่ที่ ห้าสิบ สามสิบสี่ นะครับผมตัว bottom bracket ก็จะได้ของตัวที่ใช้กัน standard ทั่วไป Shimano ก็ทำนะจะเป็น พี เอฟ แปดหก เก้าสอง นะครับเพราะฉะนั้นคุณสามารถหาซื้อกะโหลกตกแต่งได้เยอะแยะเลยจะเอาลื่นแค่ไหนก็ได้ด้านหลังเนี่ยตัวนี้ก็จะได้ สิบเอ็ด speed ไปจะมีขนาดอยู่ที่ สิบเอ็ด สามสิบอ่าหลายคนอาจจะถามว่าผมขึ้นเขายังไม่พออยากจะได้ใหญ่กว่านี้ได้ไหมคำตอบคือได้นะครับผมเพราะตัวนี้เป็น สิบเอ็ด speed ไม่ใช่ สิบสอง speed ของ Retrospect ตัวนี้เป็น สิบเอ็ด speed เพราะฉะนั้นคุณสามารถอัพเป็น สิบเอ็ด สามสิบสอง สิบเอ็ด สามสิบสี่ ไม่ค่อยแน่ใจนะครับผมต้องขอลองอีกทีนึงแต่ว่า สามสิบสอง ได้แน่นอนในการอัพเฟืองขึ้นมาของ สิบเอ็ด speed นะครับผมใช้ของ หนึ่งศูนย์ห้า ก็ได้หรือใช้ของจีนทั่วไปก็ได้ต่อมานะครับผมก็คือตัวตีนผีตัวตีนผีตัวเนี้ยจะได้ของ Retrospect เป็น สิบเอ็ด speed ไปก็ ข้อดีของมันก็คือตัว cage ด้านนอกจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับผมเท่หรูแล้วก็น้ำหนักเบา ยังไม่พอครับตัว jockey pulley ก็คือตัวลูกรอกอะไรต่างๆ ข้างล่างเนี่ยจะเป็น ceramic bearing ของแต่งมาให้เรียบร้อยแล้ว ก็ค่อนข้างคุ้มของตัวมันนะครับผมสำหรับชุดขับเคลื่อน ก็มีประสบการณ์เยอะเหมือนกันถามว่าใช้ได้ไหม บอกว่าใช้ได้นะครับผมแต่ว่าจะให้ทนเท่า หนึ่งศูนย์ห้า ไหมก็ไม่ได้เพราะว่าราคาต่างกันเยอะนะครับผมสำหรับมือใหม่อยากลองดูอยากลองใช้ดูผมว่า Retrospect เป็นอะไรที่ดีแล้วก็ราคาประหยัดนะครับมาพร้อมกับเบรกก็เป็นของ Retrospect เหมือนกัน แต่ว่าฟังดีๆนะครับผมเพราะว่าบางเจ้าที่รีวิวไปเขาเขียนว่าเบรกไฮดรอลิกจริงๆมันไม่ใช่ไฮดรอลิกนะครับผมผมขอเรียกว่า semi hydraulic ดีกว่า เพราะว่ามันเป็นการดึงสายไปที่ปั๊มที่เป็นไฮดรอลิกนะครับผมเพราะฉะนั้นผมขอเรียกว่า semi คือกึ่งๆ ก็คือการดึงสายขึ้นไปแล้วก็ไปสับให้ ก้ามเบรกคาลิเปอร์นะครับเบรกคาลิเปอร์ที่เป็นไฮดรอลิกในการบีบมากกว่านะครับ ต่อมาคือด้านเฟรมด้านเฟรมตัวนี้ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับผมหนึ่งเลยนะที่ผมบอกนะคือมันเป็นเฟรมเก็บสายทั้งหมดนะครับไม่มีสายมาเกะกะเลย สวยมากทำสวยมาก แล้วก็คุณภาพของคาร์บอนถือว่าเป็นอีกเกรดหนึ่งที่คุณภาพดี เพราะว่าใช้คาร์บอนรหัส ที เก้าร้อย ในการสร้างมันขึ้นมานะครับผม แล้วก็มันเป็นเฟรมของ cyclocross อ่ะอยากรู้แล้วใช่ไหมมันแตกต่างยังไงหนึ่งคือ cyclocross จะสั้นกว่านะครับผมจะไม่ยาวเหมือนเสือหมอบ เพราะฉะนั้นการปั่นอะไรต่างๆเนี่ยมันจะไม่ก้มเท่าเสือหมอบนะครับมันจะตั้งขึ้นมามากกว่า อ่าเขานำเข้ามามีแค่ไซส์เดียวก็คือท่อตรงเนี้ยจะสูงอยู่ที่ สี่สิบแปด นะครับแต่ว่าตัวความยาวของเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบสาม ทำไมเขาทำมาแค่เฟรมเดียวเพราะว่าตัวเนี้ยมันสามารถใช้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เลยนะครับ สาเหตุที่เขาทำท่อเนี่ยให้มันสั้นลง แต่ว่ามันยาวให้คนสูงปั่นเนี่ยก็เพราะว่าการปั่น cyclocross เนี่ยคุณไม่ได้ปั่นอย่างเดียว ในการแข่งขันคุณก็ต้องมีการกระโดดบ้างใช่ไหมครับ คือการกระโดดออกมาจากรถแล้วก็แบกแล้วก็หิ้ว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 แล้วเสร็จแล้วก็กลับไปปั่นต่อ เพราะฉะนั้นการดีไซน์เฟรมของมันเนี่ยตรงนี้จะไม่สูงให้เกะกะมาก จะเป็นคล้ายๆแบบเสือภูเขาที่สามารถกระโดดขึ้นกระโดดลงได้ง่ายนะครับผมขึ้นรถง่าย แต่ว่าความยาวของมันเนี่ยมันจะยาวเหมือนเสือหมอบไอ้ตัวเนี่ยที่ยาว ห้าสิบสาม นะถ้าตีเป็นเสือหมอบมันก็จะยาวประมาณ ห้าสิบ นะครับ เพราะฉะนั้น มันจะ drop ตรงนี้ลงมาไม่ให้สูง แต่ว่ามันจะยาวขึ้นมาปกติเหมือนเสือหมอบนะครับผมเพราะฉะนั้นต้องดูองศากันดีๆนะ ตัวนี้ไม่ใช่เสือหมอบมันถึงทำความเร็วได้ไม่เท่าเสือหมอบ เพราะว่าความสั้น wheelbase ของมันก็จะสั้นลงมาด้วย เพื่อการเข้าโค้งที่ง่ายและการออกโค้งที่เร็วกว่านะครับเพราะฉะนั้น จะเอาไปใช้กับเสือหมอบไปแข่งกับเสือหมอบมันยังไงมันก็ไม่ทันนะครับผมมันจะคนละประเภทกัน ด้านเฟรมตัวเนี้ยบอกตรงๆนะครับผมมันจะหนักกว่าเสือหมอบอยู่แล้ว เพราะว่ามันไม่ใช่เสือหมอบ การเลคาร์บอนต่างๆนะมันก็ต้องทำให้หนาขึ้นแข็งแรงขึ้นนะครับผมสังเกตดูจากตะเกียบ ค่อนข้างใหญ่แล้วก็มั่นคงมากกว่านะครับผมการทำ tube ต่างๆนี่ครับ อันนี้ก็ใหญ่อันนี้ก็ใหญ่เหมือนกัน เพราะว่ามันต้องมีความมั่นคงคงทนมากกว่าเสือหมอบเพราะตัวเนี้ยมันสามารถโดดได้ เจอหินเจออะไรกระโดดข้ามกระโดดข้ามได้เลยนะครับผมการดีไซน์ของเฟรมองศาอะไรต่างๆมันก็จะไม่เหมือนกัน ความน้ำหนักของมันก็จะไม่เบาเท่าเสือหมอบนะครับผม แต่ว่าดูจากภายนอกแล้วเฟรมตัวนี้ทำได้เนียนมากทำได้สวยมากนะครับผมดูรอยต่อคาร์บอนอะไรต่างๆ ไม่มีเลยเป็นชิ้นเดียวหมดเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนชุดกรุ๊ปอะไรในอนาคตคุณสามารถใช้สายลอดออกมาข้างนอกได้นะครับหรือจะลอดในคอให้สวยเหมือนเดิมก็ได้ ใช้เกียร์ไฟฟ้าก็ได้นะครับสามารถทำอะไรได้เยอะกับเฟรมตัวนี้นะ ต่อมาคือด้าน control ครับด้าน control ตัวนี้ก็เป็นแฮนด์คาร์บอนแล้วนะครับเป็นคาร์บอน integrate มีขนาดความยาวของ stem ตรงเนี้ยอยู่ที่ หนึ่งร้อย แล้วก็กว้างอยู่ที่ อ่า สี่ร้อย นะครับตัว แฮนด์ integrate ตัวนี้ก็ถือว่าเบาแล้วก็ดีมากเลยผมเห็นกับหลายๆ ยี่ห้อก็มากับแฮนด์ integrate ตัวนี้นะครับผมเก็บสายเรียบร้อยให้ความ aero นะครับ แฮนด์น่าสนใจมากแค่แฮนด์เฉยๆแยกซื้อก็หลายพันแล้วนะครับผมแล้วก็เฟรมที่ออกแบบดีไซน์มาให้ซ่อนสายโดยเฉพาะแบบนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ยุคใหม่ gen ใหม่น่าสนใจมากๆเลยดูสะอาดเกลี้ยงเลยนะครับต่อมาคือด้านหลักอานครับด้านหลักอานตัวนี้ก็ถือว่าให้ของดีมาอยู่แล้วได้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์เลยแล้วก็มันจะเป็นลักษณะแบบกลมทั่วไปด้วยเพราะฉะนั้นสามารถหาซื้อหาแต่งอะไรได้ทั่วไปตัวหลักอานตัวนี้ก็จะมีขนาดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดหก นะครับแล้วก็มีความยาวอยู่ตรงเนี้ยตั้ง สามร้อยห้าสิบ นะครับผมเพราะฉะนั้น range ในการปั่นไซส์รถคันนี้ค่อนข้างยาวมากเลย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด สามารถปั่นรถคันนี้ได้นะครับต่อมาคือด้านเบาะเบาะตัวนี้ก็จะได้เป็นเบาะเจลนะครับผมก็นั่งดีเหมือนกันเขาบอกว่าเป็นเบาะที่เบานะครับผมตามที่เขาเขียนมาแต่ว่ามันก็เป็นเบาะเจลที่นั่งสบายดีเหมือนกันไม่ได้เขียนยี่ห้ออะไรไว้นะครับอันนี้ก็คือตัวสเปคที่ได้มาจากรถ Force G Carbon คันนี้นะครับผมก็น่าสนใจมากเขาถือว่าให้ของมาแบบดีนะแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับผมมาคุยกันด้านราคาราคาคันเนี้ยเพียง สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทถามว่าแพงไหมผมว่าแค่เฟรมก็คุ้มแล้วนะครับผมเพราะว่าบอกไว้ก่อนเลยนะบ้านเรายังไม่ฮิต ไอตัว cyclocross นะครับแต่ว่าต่างประเทศนะครับไอตัวงานจีนที่ผมนั่งดูรีวิวอะไรมาต่างๆเนี่ย ปีนี้เป็นปีของ cyclocross ทุกบริษัทนะครับทุกแบรนด์ทุกผู้ผลิตเริ่มจะมาดันกับตัว cyclocross มากขึ้นอีกหน่อยในบ้านเราประเทศไทยต้องดังขึ้นมาอีกแน่นอนครับต้องมีการแข่งขันที่เป็นตัว cyclocross โดยเฉพาะเลยเพราะฉะนั้นเริ่มก่อนก็ดีก่อนเอาไปฝึกก่อนนะครับผมเราสามารถ enjoy ได้เรากำลังปั่นอยู่บนทางทางเรียบแล้วเสร็จแล้วปุ๊บเราเห็นทางลูกรังอะไรต่างๆเฮ้ยเราอยากจะลุยว่ะแล้วอยากจะสนุกกับมันรถคันนี้ก็สามารถไปได้เลยนะครับก็เป็นอะไรที่สนุกไปอีกแบบหนึ่งอยากจะให้ทุกคนลองเปิดใจให้กับตัว cyclocross ดูนะครับผมเพราะว่าอนาคต สองถึงสาม ปีมันดังแน่นอนตัว cyclocross และการแข่งขันบ้านเราต้องมาครับ โอเคครับ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับผมตอนนี้มีแต่สีดำอย่างเดียวสีแดงผมไม่ทันตอนนี้หมดไปแล้วนะครับผมลองหาตาม dealer ใกล้บ้านของท่านดูได้ก็โอเคงั้นเรามาชั่งน้ำหนักจริงกันว่าน้ำหนักจริงเท่าไหร่นะครับผมบอกไว้ก่อนว่าตัวนี้ไม่ได้ใส่บันไดนะบันไดมีแถมให้นะครับผมบันไดของมันก็ค่อนข้างดีเลย เป็นแบริ่งแบบนี้ก็อ่ามันแถมไปได้ในกล่องเลยนะครับโอเคงั้นมาชั่งน้ำหนักจริงกันว่า คันนี้จะน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ น้ำหนักที่ออกมาก็คือ เก้าจุดสี่สี่ นะครับ ถือว่า เบานะ ผมว่าถือว่าเบานะสำหรับตัว cyclocross นะครับผม อย่าเอาไปเทียบกับเสือหมอบนะ เก้าจุดสี่สี่ นะครับผม ได้เฟรมดี สามารถแต่งอะไรได้อีกเยอะ แค่ถอดล้อเฉยๆ เอาไปใช้ของหมอบ ก็หายไปละ หนึ่งกิโลนะครับ ก็ถือว่าเป็นมาตรฐาน เพราะว่าเฟรมมันต้องทำให้แข็งแรงกว่าเดิม อย่าลืมคำนี้นะครับผม โอเคครับ ลากันไปก่อนครับ ก็ขอฝากตัว Force G Carbon ตัวนี้ไปด้วยนะครับผม ของดีราคาประหยัดปาล์มไบไซเคิลมีจัดจำหน่ายครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ส่วนใครยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดของดีมาใหม่แบบนี้นะครับผม ของดีราคาประหยัดปาล์มไบไซเคิลชอบจัดหามาให้คุณครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ